สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาชมคลิปของแผนกวิชาอิเล็กทรอนิกส์กันค่ะ เป็นแผนกวิชาที่มุ่งเน้นการเรียนรู้เกี่ยวกับพื้นฐานและเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับวงจรอิเล็กทรอนิกส์และอุปกรณ์ต่างๆ รวมไปถึงการนำไปประยุกต์ใช้ในอุตสาหกรรมและชีวิตประจำวัน ซึ่งทักษะความรู้ที่นักศึกษาจะได้รับมีดังนี้ค่ะ 1. ความรู้พื้นฐานทางอิเล็กทรอนิกส์ 2. การออกแบบวงจรอิเล็กทรอนิกส์ 3. การควบคุมอัตโนมัติและไมโครคอนโทรลเลอร์ 4. ระบบสื่อสารและเครือข่าย 5. การบำรุงรักษาและซ่อมแซมอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ 6. การใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย และ 7. ทักษะการทำงานเป็นทีมค่ะ วิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่ เปิดรับสมัครแล้ว นักเรียนนักศึกษาประจำปีการศึกษา 2568 ตั้งแต่บัดนี้ โดยมีช่องทางการสมัครดังนี้ 1. สมัครด้วยตนเองที่วิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่ 2. ช่องทางออนไลน์ 3. ส่งเอกสารทางไปรษณีย์สำหรับนักเรียนนักศึกษาทั้ง 12 แผนกวิชา ระดับชั้น ปวช ค่าเทอมประมาณ 2,750 บาท และ ปวส ค่าเทอมประมาณ 6,200 บาท รีบมาสมัครกันนะคะ จำนวนครบปิดรับสมัครทันที